สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับแอดมินเกมเช่นเคย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ XPG Spectrum ดี หกสิบ จี มาพร้อมกับความจำ สิบหก จิกนะครับ ตัวนี้ แปด จิกคูณ สอง ตัว bus แรมให้มาสูงมากเลยถึง สามพันสองร้อย แค่เพื่อนๆเห็นภายนอกก็รู้สึกว่าว้าวแล้วนะ เพราะว่า มันเป็นแรม อาร์ จี บี แบบ อาร์ จี บี จ๋า ให้ความรู้สึกคือถ้าเพื่อนๆเป็นคนหลงใหลเกี่ยวกับเรื่องแสงไฟเรื่องความสวยงามเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแรม อาร์ จี บี ทั้งตัว เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันแอดมินเกมก็ยังไม่เคยแกะ เพิ่งได้รับมาแบบหมาดๆแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน อาจจะไม่ได้เป็นช่องแรกๆที่ทำการรีวิวให้เพื่อนๆแต่เราก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับกับแรมตัวนี้เลย XPG Spectrum ดี หกสิบ จี ไปชมกันนะครับ รูปแบบดีไซน์ตัวกล่องถือว่าทำมาสวยงามมากเลยนะครับ เปิดมารู้เลยว่าตัวนี้ต้องมีไฟแน่นอน แล้วก็ให้ความสวยงามอย่างแน่นอน แค่รูปแบบดีไซน์ของพัสดุบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทำมาดีเลยนะหนาแล้วปกด้านหน้าเนี่ยสื่อให้เห็นเลยว่าตัวนี้จัดเต็มกับระบบ อาร์ จี บี อย่างแน่นอน มาอย่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกัน เดี๋ยวเราทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอเค ไปครับ โอ้มันจะหนาๆหน่อยนะ แน่นๆหน่อยเพราะเพิ่งแกะครั้งแรกแกะกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่มีเกมก็ยังไม่ทันเปิดดูท่าดามว้าวอุ้ยรู้สึกพรีเมียมนะ รู้สึกว่ามันยังเหมือนยังไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้มีเกมคิดว่าถ้าเราได้ทำการเสียบลงไปในสล็อตแล้วเนี่ย มันจะมีแสงไฟออกมาแบบสวยๆอย่างแน่นอนเลยสองข้างเลยนะ มีไฟสองข้างเลยทั้งบนและล่าง ปกติบางรุ่นเนี่ยให้มาแค่แถบด้านบนอย่างเดียวนะที่เป็นไฟ อาร์ จี บี แต่ตัวนี้ให้ทั้งบนและล่างที่เป็นไฟ อาร์ จี บี เลย เพราะว่าเจ้าตัว sink เนี่ยน่าจะเป็นกรอบของที่แสงไฟมันลอดออกมา อาจจะมีโลโก้ตัวนี้นะครับของ XPG นะ โลโก้อยู่ตรงกลางเลยนะ ตรงนี้จะออกรู้สึกเกรดพรีเมียมหน่อย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับโครเมียมใสๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะขออนุญาตแกะก่อนนะครับ อาจจะตั้งกล้องมุมนี้นะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ โอ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับโฟกัสหน่อยหนึ่งสองสามโฟกัส แชะ โอ้โห พูดเหมือนจับวาง เป็นไงครับเพื่อนๆ นี่แค่อยู่ในกล่องนะ ว้าเงาวิ้ง ตัวนี้แรม bus สามพันสองร้อย นะ สิบหกจิก แปดจิก สองตัว แต่ก่อนอื่นเราจะแกะออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเลย นี่ออกมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ย body ของตัวแรมเนี่ยจะเป็นสีดำนะ เป็นเพจสีดำ แล้วก็จะมี sink ที่ทำการ sink มาดีเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวประกันติดอยู่เขียนว่า XPG เลย เดี๋ยวเราจะมา test กันว่าแรมธรรมดาทั่วไปกับแรม Dual Channel แบบนี้ แล้วก็เป็น อาร์ จี บี แบบนี้ จะได้รีดเฟรมมาสูงกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหน เราจะไม่พูดถึงความสวยแน่นอนเลยเพราะว่ามันสวยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ กับแรมตัวนี้ เราจะยกตัวอย่างของ performance นะ ความแรง frame rate ที่เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งถึงสอง เฟรมก็ดีใจแล้ว แต่เราจะมาดูว่ามันจะได้เยอะหรือได้น้อยขนาดไหนกับแรม Duo แบบนี้ แล้วก็ยังเป็นแบบแรม อาร์ จี บี ด้วย เดี๋ยวเราจะทำการเล่นตัวแรมธรรมดาก่อน แล้วเราจะมาต่อด้วยเจ้าสองตัวนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมมาแล้วไปชมกันกับแรมธรรมดาก่อนเลยไปกัน มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแรมธรรมดานะ ตอนนี้ขอ test แรมธรรมดาก่อนเลย ตัวนี้เป็นแรมธรรมดาเลยแผ่นๆเลยแปดจิกสองตัวเหมือนกันเป็นดูโอพี่เกมตั้งค่าอะไรไว้เดี๋ยวขอให้เพื่อนดูก่อน ตอนนี้ตั้งสูงหมดเลยแล้วก็เปิดความคมชัด ขนาดความละเอียดเป็น Full เอช ดี frame rate เราตั้งให้ไว้สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้การทำงานได้เต็มที่ของตัวแรมแล้วก็ตัวประสิทธิภาพเครื่อง สเปคนี้ใช้ ไอ สาม Gen เก้า นะครับ เอ็ม ดอท ทู สองร้อยห้าสิบหกจิก การ์ดจอตัวนี้ใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่จิก ดี ดี อาร์ ห้า นะตัวนี้ก็ยังถือว่าเล่นเกมได้ดีอยู่ แล้วก็ครอบจักรวาลเลยแล้วก็ว่าได้นะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตอนนี้ก็ยังเล่นเกมดีอยู่ อย่างเช่นถ้าเป็นเกม พับ จี แบบนี้ก็ตั้ง Ultra ได้ไหมได้ไหมเราไปดูกัน เฟรมอาจจะเหลืออยู่ที่ สี่สิบเก้า อุ้ย ห้าสิบ เยอะอยู่นะ ตั้งสูงสุดเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อ่ะ โอเค เฟรมที่เราสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวจะลองไปหาคน อ่ะหรือ สี่สิบห้า มีเห็นแล้วนะ คร่าวๆ เดี๋ยวเอ็นเกมจะพาวิ่งไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเฟรม เราจะเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้ ข้างเป้าสนามยิง แล้วก็จะวิ่งไปปุ๊บ ตอนนี้แอดมินเกมก็จะทำการเร่ง speed นะครับ เพื่อที่จะให้การ test เนี่ยได้รวดเร็วขึ้น แล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปตัวเต็มมาทำการเปรียบเทียบกันให้เห็นๆเลยนะครับ กับแรม XPG แล้วก็แรมธรรมดาทั่วไปว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ
A few moments later.
ต่อไปเพจของเราก็จะทำการลงสนาม เดี๋ยวเราไปดูกัน วิธีการใส่แรมก็ง่ายๆเลยนะครับ มองให้ตรงร่องบากนะ ของตัวช่องเมนบอร์ดแล้วแล้วก็ใส่ลงไปตรงๆเลยปึ๊บลงร่องไหม พอลงเสร็จแล้วก็กดหัวท้ายกึ๊บกึ๊บใส่ไป ของหัวท้ายเล็งตรงๆ แล้วก็ใส่ไปหนึ่งสองสามกึ๊บกึ๊บอ่ากดหัวท้าย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น โอเคครับเพื่อนๆ โอ้โห แอดมินเกมคาดไว้แล้วว่ามันต้องออกมาสวยแบบนี้แน่นอนเลย เจ้าแรม XPG ตัวนี้ไฟมันช่างโดนใจเสียเหลือเกิน ตอนนี้เราก็ใส่แรมลงไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูประสิทธิภาพที่เฟรมขึ้นเยอะกว่าเดิมไหมแอดมินเกมก็หวังว่าขอให้มันได้ขึ้นเยอะกว่าเดิมนะ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม พับ จี Steam โหมดฝึกซ้อมมา เดี๋ยวจะไปใส่กระเป๋าก่อนหนึ่งตัว ตอนนี้เฟรมก็คล้ายๆเดิมนะ สี่สิบ ห้าสิบ อยู่ราวๆเดิมนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหากระเป๋ามาใส่อยู่ตรงไหนนะกระเป๋าเนี่ย ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ ตั้งค่าเหมือนกัน นี่ Full เอช ดี เฮ้ยตั้ง Ultra อ่าใช่ใช่ตั้ง Ultra เหมือนกัน แต่ในใจเนี่ยแอดมินเกมไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้เยอะได้น้อย แต่แค่ความสวยแค่ตัวแรมก็ถือว่ากินขาดแล้วนะ ความสวยของแรมมันถือว่ากินขาดแล้ว มาต่อให้ได้เฟรมเท่าเท่ากันแอดมินเกมก็ไม่ซีเรียสเพราะความสวยกินขาดแน่นอน เพิ่มมาสักหนึ่งเฟรมถึงสองเฟรมก็โอ้โหวันนี้ก็คุ้มแล้วนะ เออสิบหกจิกเหมือนกันด้วย แต่ว่าขอบอกกันเลยว่าตอนนี้ตั้ง bus เท่ากันนะ ตั้ง bus ไว้อยู่ที่ สองพัน สองพันสี่ร้อย เท่ากันนะครับ เพราะว่าตัว ไอ สาม Gen เก้า เนี่ยถ้าเราไม่เปิด เอ็ก เอ็ม พี ก็จะอยู่ที่ standard เท่าที่มันรับได้คือ สองพันสี่ร้อย มาแล้วครับ อ่า โอเค เราอยู่ตรงไหนนะ เราเล็งอันนี้ไหม หรือว่าเล็งตรงๆตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการวิ่งไปเหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่าเฟรมจะต่างกันไหม เพิ่มหนึ่งหรือสองเฟรมสามเฟรมก็ดีใจนะ โอเค เดี๋ยวลองวิ่งกันเลยนะ อยู่ตรงนี้นะ น่าจะเล็งตรงนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิดไปเลย ในส่วนของ RAM XPG เราก็ทำการเร่ง speed เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาเปรียบเทียบกันนะ ต่อจากนี้ก็จะได้มาดูเลยว่าอะไรแรงกว่ากัน อันไหนช้ากว่ากัน และเฟรมอันไหนเยอะกว่ากันนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้ผล test มาทั้งคู่แล้วนะครับ ทางซ้ายจะเป็นแรมธรรมดานะครับ ทางขวาจะเป็นของ XPG Spectrum ดี หกสิบ จี ตัวนี้แรม bus เท่ากันนะ แต่จริงๆแล้วด้านขวาเนี่ยของ Spectrum เนี่ยจะแรม bus สูงกว่าเป็นสามสอง แต่ว่ามันจะเป็นมวยไม่ถูกคู่ แอดมินเกมก็เลยทำการตั้งค่า bus แรมให้เท่ากันนะ สิบหกจิกเท่ากัน แล้วก็แรม bus เท่ากันคือ สองพันสี่ร้อย ทั้งตัวธรรมดาและก็ตัวของ XPG ด้วยนะ เป็นแรมเท่ากัน แต่คราวนี้เราจะมาดูว่าขนาดแรม bus เท่ากันแล้ว ความจุเท่ากันแล้ว ตัวไหนจะได้เฟรมขึ้นมาเยอะกว่ากันนะ ตอนนี้ด้านด้านซ้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ด้านขวาอยู่ สี่สิบแปด เนี่ยเห็นเห็นเลยว่าตอนนี้ความรู้สึกคือเป็นแรมที่สวยแล้ว แล้วก็ยังได้ frame rate ที่สูงขึ้น แต่ที่ใจจริงอ่ะแอดมินเกมคิดว่าได้มากกว่าหนึ่ง หนึ่งเฟรมถึงสองเฟรมก็ก็โอเคแล้ว เพราะแรมมันสวยใช่ไหม แต่คราวนี้มันรู้สึกเอ้ยมันดีเกินคาดนะ เออเออแค่แบบเปลี่ยนแรมทำให้เฟรมขึ้นมา ทั้งๆที่งบก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็สี่สิบแปดกับสี่สิบหก เออ เห็นเห็นผลอยู่นะ แต่ถามว่าแรมตัวธรรมดาดีไหมก็โอเคในระดับหนึ่ง เพราะว่าเขาก็เป็นแรมธรรมดาเนาะ แต่ซึ่งด้วยมาเจอกับแรมแบบ พวกแรมที่มีเกรดสูงขึ้น พรีเมียมขึ้น มีไฟด้วย แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็แรม bus ค่อนข้างที่จะสูง ผลก็ออกเลยมาว่าก็ตามราคานะ แต่ห่างกันไม่มาก แต่แอดมินเกมรู้สึกว่าคุ้มนะครับ คุ้ม สองสาม เฟรมก็ถือว่าเยอะนะ สองสาม เฟรมก็ถือว่าเยอะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม คนที่รู้สึกว่าอยากจะเอาไว้แบบสายเกมจ๋าๆเลยเนี่ย แบบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ ได้ความสวยด้วย แล้วก็ได้ bus ที่สูงขึ้น เท่าที่สังเกตด้านขวาเนี่ยจะโดนยิงตลอดเลยนะ โดนยิงทั้งทางเลย ปกติพวกการโดนยิงหรืออะไรต่างๆเนี่ย เฟรมมันจะตก แต่คราวนี้มันโดนยิงไปด้วย แล้วก็ วิ่งไปด้วย แต่เฟรมก็ยังสูงกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เฟรม ถือว่าโอเคเลยนะ อาจจะมีบางจังหวะที่ด้านซ้ายแรมธรรมดาอาจจะสูสีอาจจะมากกว่าหนึ่ง แต่พอขึ้นมา มากกว่าหนึ่ง แต่ต้องแต่เขาก็กลับมาต่ำกว่าเดิม เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าตอน test รอบแรกเนี่ยด้านซ้ายไม่เคยโดนยิงเลย ด้านขวาเนี่ยโดนยิงยับเลยอ่ะโอเคผล test ก็เห็นเห็นเลยนะว่าเจ้าแรม ของ XPG Spectrum ดี หกสิบ จี เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ให้ความสวยงามเฟรมได้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งประมาณสามเฟรมถือว่าคุ้มมากๆนะโอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆที่ได้ชมผล test การเปรียบเทียบระหว่างแรมธรรมดากับเจ้าตัวนี้ XPG Spectrum ดี หกสิบ จี เขาบอกเลยว่าเป็นแรมที่สวยมากๆเลยเป็นแรม อาร์ จี บี สวยๆแบบนี้เป็นแรมคู่เลยนะ สิบหก จิกแล้วก็ได้ bus สามพันสองร้อย นะทั้งตัวเป็นไฟ อาร์ จี บี หมดเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแรมตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ พี จี จุด คอม นะเป็นแรมที่เยี่ยมใช้ได้เลยสำหรับที่เพื่อนๆอยากจะเข้ามาสอบถามเรื่องคอมพิวเตอร์ครบเซตครบชุดเราก็ยังทำการจัดประกอบให้อยู่เช่นเดียวกันนะครับถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ที่ทางเพจ iGame PCcom แล้วก็ทาง Channel YouTube สามารถติดต่อกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับยังไงกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ อี พี หน้าจะทำอะไรจะเล่นอะไรก็ อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับ อี พี นี้แอดมินเกมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า